ใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่ปากซอยถนนประสานมิตร เทศบาลเมืองทุ่งสงอำเภอทุ่งสง มีร้านขนมครกเจ้าดังของอำเภอทุ่งสง เป็นร้านของคุณยายละไมกาญจนานุรักษ์ คุณยายบอกว่าอายุ 84 ปี ขายขนมครกมา 50 ปีแล้วครับ ทุกวันตั้งแต่ตี 5คุณยายจะออกมาเปิดร้านกับลูกสาว ลูกสาวเป็นทั้งคนหยอดและคนขายขนมครก ถามว่าแล้วคุณยายทำหน้าที่อะไร คุณยายบอกว่ามานั่งเป็นโลโก้ร้าน ออกมานั่งที่ร้านได้คุยกับลูกค้าไม่เหงา ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ถึงจะไม่ได้หยอดหรือแคะขนมครกที่หน้าร้าน แต่การเตรียมของมาขาย การขูดมะพร้าวคั้นกะทิทำแป้ง เป็นหน้าที่ของคุณยาย
ขาย
10 บาทเราก็ขาย
ขนมครกคุณยายขาย 8 คู่ 20 บาท ทำขายแค่วันละ 2-3 กิโลเท่านั้น คุณยายบอกว่าเอาเท่าที่ทำไหว ได้กำไรวันละ 400-500 บาท ทุกวันนี้ไม่มีหนี้สิน อยู่อย่างมีความสุข แค่นี้ก็พอแล้ว คุณยายบอกว่าร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ตี 5:30ไปจนถึง 10 โมง ปิดเฉพาะวันที่หมอนัดไปตรวจโรคตรวจความดันเท่านั้นครับ
มีโรคประจำตัวไหมนี่ มีเยอะ ตอนนี้ไขมันไม่เป็น มีแต่ความดัน
ขายังเดินไหวอยู่
เดินได้จ้ะเดินได้แต่ถ้าเดินไกล
แต่ว่าเดินไม่เยอะไม่ได้
ไม่ได้
เอามาใส่
ทำไมไม่ให้ลูกมาคนเดียว
ก็มีสองคนนี้
ไม่ได้ให้กินจะได้ไม่เหงาไง
อ๋อเราต้องมาเป็นโลโก้
ใช่
ขายทุกวันหยุดเฉพาะวันหมอนัด
ไม่แน่นะคะจะว่าวันหมอนัดหรือว่าวันไปทำบุญอะไรแบบนั้นนะคะ
สูตรของคุณยายเอง
ใช่ค่ะ
คุณยายมีวินัยจริงๆครับพบหมอตรงตามนัดทุกครั้งทำให้อายุยืน